เป็นลูก
ลูกเต็มเลย
ลูกเป็นลูกแล้วใช่ไหมมะ
แต่ยังเล็กมาก
เหรอ เออนี่ไง
เต็ม
ใส่ส้มตำอร่อยอร่อย ใส่ใส่พริกแล้วก็ใส่ส้มตำอ่ะมันจะหอมมะ ใส่ดีปลีอ่ะ
แต่อย่างละสามสี่ก็ว่ากันไป
ใช่
แต่ดกมากเรื่องนี้
แก้อะไรนะ
นะ
เป็นสมุนไพรแก้อะไรนะ
แค่หลายโรค
อืมมันดีนะดีปลีเนี่ยเป็นแบบแบบแบบสมุนไพร
เออ เราชอบตำแต่ผัดพริกอร่อย
เออ สมุนไพรอย่างดีเลยแหละจะบอกให้
ผัดพริกอร่อยมากหอม
บ้านมะยอดมันมะ เนาะ
ถ้าใบมันกินได้ก็ดีที่เนาะ
เออแตกยอดเหมือนใบยะน